รถคันนี้ สอง ปีแล้วครับเอามาเข้าศูนย์ประมาณ หก ครั้งนะครับ มาเช็คระยะครับ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ
รถไม่มีแรงครับไม่มีกำลังเถ้าแก่ก็เลยให้เอาเข้ามาศูนย์เอามาเช็คน่าจะเอามาให้ช่างผู้ชำนาญเขาดูแล้วครับเพราะว่าอาจจะชัวร์กว่าข้างนอกครับส่วนมากมีปัญหาก็ถึงจะได้เอามาไม่ค่อยได้มีปัญหาก็เลยไม่ได้เข้ามาครับ
เห็นไปที่ไหนก็นานครับ แต่มาที่นี่ไม่นานครับ คิดว่านานครับมาครั้งแรก แต่มาแล้วก็ไม่นานนะครับ
รถคันนี้ก็ประมาณ สี่ห้า ปีแล้วเข้ามาใช้บริการศูนย์ก็ประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วครับเช็คก็รวดเร็วครับตัวนึงก็รู้เลยแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าเป็นอะไรรถเป็นอะไรต้อนรับดีครับ มีอะไรก็คุยดีพูดดีครับพูดเพราะพูดไพเราะอยู่ห้องพักก็กว้างครับมีกาแฟมีขนมให้กินเล่นรอค่าเวลารอช่างทำรถ
พนักงานดีเครื่องมือดี แล้วก็ทำเร็วครับ ดูแลดีมากเลยครับ มาที่ไรก็เสร็จเร็วทุกทีเลยครับ
บางส่วนก็ดูแลเองบ้างอันไหนมันที่ต้องเอาเข้าศูนย์ก็เอาเข้ามาครับถ้าพูดถึงก็ดูแลดีครับมีอะไรก็มันเป๊ะมันโอเคกว่าเอาเข้ามาก็เครื่องมือก็ดีครับช่างก็คุณภาพความแม่นยำก็ดีก็ข้างบนก็จะมีกระจกที่มองส่องมาหารถดูรถได้ว่าช่างกำลังทำอะไรอยู่เราก็จะอุ่นใจไปด้วยครับว่าเห็นช่างทำงานทำรถจะได้ไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเข้าศูนย์ครั้งเดียวจบเลยครับ
รีบเข้ามาใช้บริการนะครับ บริการดีมากครับ ประทับใจมาก ราคาก็เป็นกันเองครับ สะดวกไวโปร่งใสคุ้มค่า ต้อง ISUZU คอนเนคครับ